เทพเซียน สี่หมื่น ปี ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กำจัดหลี่เหยาก่อน สำหรับคำขอทั้งสี่ข้อของหลี่เหยาทางสถาบันหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก็ยินยอมให้หลี่เหยาใช้เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรพร้อมทั้งมอบรายละเอียดที่จำเป็นของผู้เข้าแข่งขันทั้ง สองพัน คนให้ตามคำขอศึกชิงถ้วยเหลยทิงดำเนินไปภายใต้ธงของการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในโลกของความเป็นจริงหากมีสายลับอันตรายเช่นนี้อยู่จริงๆจะเป็นไปได้อย่างไรที่มันจะไม่ล่วงรู้อะไรเลยเกี่ยวกับคู่ต่อสู้ของมันยิ่งไปกว่านั้นสถาบันยังหวังว่าลีเหยาจะสามารถยืนหยัดได้เป็นเวลานานจะได้สร้างปัญหาให้แก่ชุมนุมหมัดเหล็กและหอลายดาบมากขึ้นอีกสักหน่อย เพื่อให้การแข่งขันเล็กๆที่ซ้ำซากจำเจมานานหลายสิบปีจะได้มากสีสันขึ้นอีกส่วนหนึ่งบางทีการอำนวยความสะดวกให้แก่หลีเหยาสักเล็กน้อยอาจช่วยให้มันสามารถยืนหยัดได้อีกสักสามสิบนาทีแต่สำหรับเงื่อนเงื่อนไขข้อที่สี่เรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้อย่างสมบูรณ์สุดท้ายแล้วศึกชิงถ้วยเหลยทิงก็เป็นเพียงหนึ่งในการแข่งขันระหว่างสองสหภาพนักศึกษาของภาควิชาวรยุทธ์เท่านั้นกล่าวคือเป็นเพียงศึกระหว่างนักศึกษาใหม่หลังจากศึกชิงถ้วยเหลยทิงสิ้นสุดลงจึงจะเป็นศึกที่แท้จริงของชุมนุมหมัดเหล็กและหอลายดาบเหล่านักศึกษาชั้นปีสูงของทั้งสองฝ่ายจะเริ่มการแข่งขันที่ดุเดือดรุนแรงยิ่งกว่าศึกนี้ต่างหากจึงจะเป็นการต่อสู้หลักที่จะกำหนดการจัดสรรทรัพยากรอย่างไรก็ตามหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วทางสถาบันยังคงให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าหากหลี่เหยาสามารถทะลวงฝ่าวงล้อมและคว้าชัยในศึกชิงถ้วยเหลยทิงได้จริงๆไม่เพียงแต่มันจะได้รับรางวัลคะแนน หนึ่งหมื่น หน่วยกิตเป็นการส่วนตัวเท่านั้น ทางสถาบันยังจะจัดสรรทรัพยากรให้แก่ภาควิชาหลอมสร้างเพิ่มขึ้นอีกสิบเท่าในปีหน้าควรทราบว่าทรัพยากรที่ทางสถาบันจัดสรรให้แก่ภาควิชาหลอมสร้างในปีนี้คำนวณตามจำนวนนักศึกษาเกือบพันคนและในปีหน้าแม้ว่าภาควิชาหลอมสร้างจะเกิดปาฏิหาริย์ไม่ถูกยุบไปจริงๆแต่จะก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรับนักศึกษาเข้ามาอีกหลายร้อยคนในคราวเดียวทางเลือกที่ชาญฉลาดกว่าคือรับสมัครพวกมือชั้นหนึ่งชั้นสองเข้ามาสักหนึ่งร้อยคนกล่าวอีกในหนึ่งก็คือขอเพียงหลี่เหยาสามารถคว้าชัยในศึกชิงถ้วยเหลยทิงทรัพยากรฝึกฝีมือที่นักศึกษาภาควิชาหลอมสร้างจะได้ใช้ในปีหน้าเฉลี่ยแล้วยังมากกว่านักศึกษาภาควิชาวรยุทธ์ไม่น้อยกว่า สิบถึงยี่สิบ เท่าต่อให้ทอดตาทั่วทุกมหาวิทยาลัยยังนับเป็นการปฏิบัติขั้นสูงสุดที่ไม่เป็นสองรองใครในสหพันธ์ทั้งหมดนี้อาจเป็นจริงได้ภายใต้เงื่อนไขเดียวเท่านั้นนั่นคือลีเหยาจะต้องบุกฝ่าข้ามระยะทางหลายสิบลี้ภายใต้การหลอมฆ่าของผู้เข้มแข็ง สองพัน คน เข็นฆ่าเปิดทางไปจนกว่าจะถึงจุดหมายที่อีกฟากหนึ่ง ปิดปิดสมองกลผลึกวิเศษส่งสัญญาณเตือนเวลาเจ็ดโมงเช้าท่ามกลางแสงสลัวในยามเช้าลีเหยาลุกขึ้นยืนเดินออกจากส่วนลึกของป่าเหล็กแม้ว่าใบหน้าดูเหนื่อยล้าเล็กน้อยแต่สองตาทอประกายแหลมคมดุจดาบเพลิงสองเล่มสามารถหลอมละลายและตัดสะบั้นทุกอย่างที่ขวางหน้ามันตระเตรียมอาวุธวิเศษทั้งหมดที่ต้องใช้ตั้งแต่คืนก่อน และในอีกสิบสองชั่วโมงหลังจากนั้นมันก็นั่งเงียบๆอยู่ในส่วนลึกของป่าเหล็กพยายามที่จะเข้าใจสภาพจิตใจของยอดฝีมือพรรคมารผู้แฝงกายอยู่ในเงามืด มันพยายามคิดพยายามรู้สึกหากมีสำนักยุทธทั้งสามอยู่จริงพันธมิตรเพลิงดาราชุมนุมหมัดเหล็กและหอลายดาบหากมันคือสายลับที่แฝงกายอยู่สิบปีเมื่อจำเป็นต้องหลบหนีเอาชีวิตรอดมันจะทำอย่างไรร่างแผนการอันพร่าเลือนที่วนเวียนอยู่ในใจมาหลายวันในที่สุดก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นสำหรับเรื่องที่ว่าจะใช้การได้หรือไม่รออีกสี่ชั่วโมงก็จะได้รู้แล้ว แปดโมงเช้า สามชั่วโมงก่อนเริ่มการแข่งขันหลายวันมานี้เขตสนามประลองนักศึกษาใหม่บนเครือข่ายการต่อสู้ทุ่งร้างใหญ่เริ่มคึกคักขึ้นมาถึงตอนนี้ร้อนแรงจนแทบระเบิดศึกชิงถ้วยเหลยทิ้งหลายปีก่อนหน้านี้เป็นเพียงศึกภายในระหว่างนักศึกษาใหม่ในภาควิชาวรยุทธ์ด้วยกันส่วนนักศึกษาภาควิชาอื่นๆไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นักแต่ปีนี้กลับแตกต่างออกไปโดยการเพิ่มตัวแปรเช่นหลี่เหยาเข้ามาคนหนึ่งการต่อสู้ หนึ่งพัน ปะทะ หนึ่งพัน อย่างที่เคยผ่านมาทุกปีกลับกลายเป็นการศึกระหว่าง หนึ่งต่อ สองพัน ถึงขั้นที่ว่ามีตัวอักษรสีทอง หนึ่งประทะ สองพัน โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านบนสุดของเขตสนามประลองไม่ว่าจะเป็นภาควิชาวรยุทธ์หรือภาควิชาอื่นๆความกระหายใคร่รู้ของบรรดานักศึกษาแทบจะไต่ขึ้นไปจนถึงขีดสูงสุดทุกคนอยากรู้ว่าลีเหยาจะจัดการกับพยัคฆ์ร้ายติดอาวุธ สองพัน ตัวซึ่งกำลังกระหายการฆ่าฟันเหล่านี้อย่างไรการแข่งขันยังไม่ทันจะเริ่มกระทู้คาดการยุทธวิธีในการต่อสู้ในเครือข่ายวิญญาณก็เดือดพล่านไปก่อนแล้วนักศึกษามากมายกำลังถกเถียงกันเรื่องแผนการของลีเหยา ข้าแน่ใจว่าหลี่เหยาจะต้องรีบหนีเข้าไปในเขตป่าทึบอาศัยสภาพภูมิประเทศอันซับซ้อนจัดการกับฝ่ายตรงข้าม สองพัน คน สันเขาลมเหลืองมีขนาดใหญ่ไม่น้อยถ้ายังเต็มไปด้วยหมอกเป็นสนามรบที่ดีที่สุดสำหรับการรบแบบกองโจรแม้ว่าคน สองพัน คนเข้ามาในป่าพร้อมกันยังไม่มีทางเปิดฉากค้นหาแบบปรูพรมได้หากหลี่เหยาโชคดีมันอาจจะสามารถเล็ดลอดจากแห่ฟ้าตะข่ายดินของฝ่ายตรงข้ามหนีรอดไปได้จริงๆ อย่าว่าแต่พลังฝีมือของมันคล้ายจะเหนือล้ำกว่าทุกคนขอเพียงไม่พบกับยอดฝีมือเช่นเจ้าเทียนชงและหลูเทียซานมันสามารถเชือดผู้อื่นทิ้งภายในไม่กี่วินาที เพียงผ่านไปไม่ถึงสองนาทีเท่านั้น ความเห็นนี้ก็ถูกกลมกลืนลงไปภายใต้คลื่นอันเกรี้ยวกราดของผู้โต้แย้ง กระทั่งเจ้ายังคิดได้ หรือเจ้าเข้าใจว่าชนชั้นเจ้าเทียนชงกับหลูเถียซานจะคิดไม่ได้ สนามรบหลักของการแข่งจะอยู่ในป่าเรื่องนี้ไม่ผิดพลาด แต่หากหลี่เหยาต้องการชนะ มันจะต้องผ่านพื้นที่หุบเขาสองกิโลเมตร ซึ่งล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชัน มีเพียงเส้นทางแคบๆ ตัดผ่านกลางหุบเขา เป็นที่ตั้งทัพของหอลายดาบ ขอเพียงจัดผู้คนหลายสิบคนเฝ้ารักษา หลี่เหยาต่อให้เก่งกาจกว่านี้ ยังจะทำอะไรได้ หรือมันสามารถเข่นฆ่าคนหลายสิบคนพร้อมกัน และขอเพียงมันเปิดเผยร่องรอยออกมา คนที่ยังเหลืออีกกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คน จะล้อมล่าสังหารมันโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใด วงล้อมก็จะยิ่งแคบลงเรื่อยๆ ในที่สุดก็จะกลายเป็นจับตะภาพในไหไม่มีโอกาสแม้แต่น้อย ภายในครึ่งวัน กระทูวิเคราะห์ยุทธวิธีการต่อสู้ของหลี่เหยาหลายร้อยกระทูผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด สหายนักศึกษานับหมื่นรวมถกเถียงหารือยังเมามัน ข้อสรุปเดียวของพวกมันก็คือ ตราบใดที่ สองพัน คนของหอลายดาบและชุมนุมหมัดเหล็ก รักษาสภาพจิตใจที่แจ่มใสเอาไว้ ก่อนอื่นกำจัดคาหลี่เหยาช่วงชิงแผ่นหยก แล้วจึงค่อยเปิดฉากต่อสู้กันอย่างเต็มรูปแบบหลี่เหยาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ไม่มีความเป็นไปได้ที่จะชนะการแข่งขัน และไม่ว่าจากกฎกติกาของการแข่งขัน การกำหนดตัวตนและฉากหลังของทุกฝ่าย รวมถึงคำประกาศก่อนการแข่งขันของผู้นำทั้งสองฝ่าย มีหรือที่พวกมันจะสติเลอะเลือน ปล่อยให้หลี่เหยาได้มีโอกาสนั่งดูบนภูชมดูพยัคฆ์ต่อสู้กัน ดังนั้น สองชั่วโมงครึ่งก่อนเริ่มการแข่งขัน หัวข้อการสนทนาเปลี่ยนจากเรื่องกลยุทธ์ของหลี่เหยามาเป็นเรื่องระยะเวลาที่มันจะยืนหยัดอยู่ได้แทน เนื่องเพราะในความเห็นของทุกคนถกเถียงกันเรื่องแผนการของหลี่เหยาต่อไปก็ไม่มีความหมาย เพราะไม่ว่ามันจะใช้กลวิธีอะไรก็ต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน จากแบบสำรวจที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าหลี่เหยาจะพ่ายแพ้ภายในครึ่งชั่วโมง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าหลี่เหยาจะยืนหยัดอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงและอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าหลี่เหยาสามารถยืนหยัดได้นานถึง เก้าสิบ นาที สำหรับจำนวนคนที่เชื่อว่าหลี่เหยาสามารถชนะได้เป็นศูนย์ ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เชื่อว่ามันสามารถเอาชนะได้ เก้าโมงเช้า สองชั่วโมงก่อนเริ่มการแข่งขัน สำนักงานใหญ่ของหอรายดาบ ประกายเย็นเยียบวาววับ ดาบกระบี่แน่นขนาดราวกับป่า ชุมนุมไว้ด้วยนักศึกษาใหม่ หนึ่งพัน คนที่พร้อมต่อสู้ รังสีฆ่าฟันเดือดพล่านเทียมฟ้า กดดันจนผู้คนแทบหายใจหายคอไม่ออก พร้อมกันนั้น บนหน้าจอภาพมายาโดยรอบ กำลังฉายบันทึกภาพการต่อสู้วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุด ตัวเอกในบันทึกภาพเหล่านั้นทั้งหมดล้วนเป็นหลี่เหยา ไม่เพียงแต่บันทึกภาพการต่อสู้ในเมืองชิงเจ๋อเท่านั้น ยังมีแม้แต่ผลงานอันน่าทึ่งของมันในงานประลองท้าทายขีดจำกัด บนเกาะมังกรมารเมื่อปีที่แล้วอีกด้วย เจ้าเทียนชงยืนอยู่เบื้องหน้าหน้าจอภาพมายา ริมฝีปากเม้มแน่น สีหน้าแดงซาน ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงกล่ำ พยายามปลุกปลอบขวัญกำลังใจของน้องใหม่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเป็นครั้งสุดท้าย คนเหล่านี้ก็คือมือดีที่มีฝีมือมากที่สุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนจากหอลายดาบ สหายนักศึกษาทุกท่าน ทุกคนล้วนทราบกันดี การแข่งขันชิงถ้วยเหลยทิ้ง ถือเป็นเกียรติยศสูงสุดของนักศึกษาใหม่อย่างพวกเรา ทั้งยังเกี่ยวพันกับจำนวนทรัพยากรที่ทุกคนจะได้รับในปีหน้า ดังนั้นไม่ต้องให้ข้ากล่าวอะไร พวกเราจะออกไปต่อสู้ ไม่ใช่เพียงเพื่อศักดิ์ศรีอันรุ่งโรจน์ของหอรายดาบเท่านั้น แต่เพื่อประโยชน์ในอนาคตของพวกเจ้าเอง อย่างไรก็ตามศึกชิงถ้วยเหลยทิ้งในปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆ ไม่เพียงแต่มีคู่ปรับเก่าของพวกเราอย่างชุมนุมหมัดเหล็กเท่านั้น แต่ยังมีศัตรูใหม่เช่นพันธมิตรเพลิงดาราอีกด้วย และแม้ว่าพันธมิตรเพลิงดาราจะมีเพียงคนเดียว แต่ข้าไม่ต้องการให้ผู้ใดดูแคลนคนผู้นี้เป็นอันขาด เพราะมันคือหลีเหยา อีแหลง หลีเหยา หลายวันมานี้ทุกคนได้ศึกษาบันทึกภาพการต่อสู้ของหลีเหยาซ้ำแล้วซ้ำอีกพวกเจ้าคงเห็นแล้วว่าพลังฝีมือของมันไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าข้าเลย มีหนำซ้ำมันยังเป็นผู้เชี่ยวชาญการรบแบบกองโจร ถนัดจัดเจนการต่อสู้ในป่า ภูมิประเทศอันซับซ้อนจะช่วยให้มันสำแดงพลังการต่อสู้ได้ถึงขีดสุด ทั้งเป็นไปได้ว่าจะใช้อาวุธวิเศษแปลกๆทุกชนิด ดังนั้นข้าขอย้ำอีกครั้ง แม้ว่าชุมนุมหมัดเหล็กจะเป็นศัตรูคู่ฟ้าของเราแต่หลีเหยาเป็นตัวอันตรายที่สุดในการแข่งขัน เป้าหมายแรกของเราคือหลีเหยา เราจะกำจัดตัวแปรอันตรายนี้ออกไปก่อนเป็นอันดับแรก แย่งชิงแผ่นหยกในมือของมัน ก่อนจะเปิดฉากต่อสู้ตัดสินกับชุมนุมหมัดเหล็ก ข้าเชื่อมั่นในความปราดเปรื่องของหลูเถียซาน ฝ่ายมันเองก็ต้องการวางแผนคล้ายๆกันนี้ที่ชุมนุมหมัดเหล็ก นี่เป็นความเข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ยปากระหว่างทั้งสองฝ่ายไม่ว่าอย่างไรก็จะได้ทำลายข้อตกลงนี้ เข้าใจหรือไม่ เข้าใจ เซียนกระบี่รุ่นเยาว์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ตวาดรับคำดังกึกก้อง เห็นได้ว่าโลหิตในกายพวกมันกำลังเดือดพล่าน ประเสริฐยิ่ง กำจัดหลีเหยา แย่งชิงแผ่นหยก ปะทะแตกหักกับชุมนุมหมัดเหล็ก เพื่อชัยชนะครั้งสุดท้ายของพวกเรา เจ้าเทียนโชงโบกธงศึกของหอลายดาบอย่างดุเดือด ตะโกนปลุกใจเป็นครั้งสุดท้าย สมาชิกหอลายดาบออกเดินทาง แทบจะในเวลาเดียวกันทางสำนักงานใหญ่ของชุมนุมหมัดเหล็กหลูเถียสารเชิดหน้ายืดอกถือธงศึกของชุมนุมหมัดเหล็กนำอยู่เบื้องหน้าอย่างองอาจที่ติดตามมาด้วยด้านหลังคือยักษ์ใหญ่อายุยาวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนแต่ละคนเอวคอดกล้ามเนื้อตึงแน่นทรงกำลังวังชาดุจหมีปราดเปลืองดุจเสือดาวทุกคนมีรอยสักวิญญาณสีสันสดใสเปล่งประกายรัศมีสูงส่งทรงอำนาจสุดเปรียบปาน ไปกันเถอะกำจัดหลี่เหยาแย่งชิงแผ่นหยกแล้วบทขยี้หอลายดาบชัยชนะครั้งสุดท้ายจะต้องเป็นของพวกเรา พี่น้องชุมนุมหมัดเหล็กทุกคนตามข้ามา สิบโมงเช้าเหลืออีกเพียงหนึ่งชั่วโมงการแข่งขันจะเริ่มขึ้นกระสวยบินเลิศหรูสิบกว่าลำแล่นอย่างราบเรียบมั่นคงผ่านเข้าสู่วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงอย่างเงียบๆแต่ละคนที่นั่งอยู่ในกระสวยล้วนเป็นผู้นำระดับสูงของสำนักยุทธชื่อดังในทุ่งร้างใหญ่พวกมันได้รับเชิญเป็นอาคันตุกะพิเศษในศึกชิงถ้วยเหลยทิงนี้เงินทุนส่วนใหญ่ของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงมาจากค่ายสำนักเหล่านี้และสำหรับค่ายสำนักเหล่านี้วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงก็เทียบเท่ากับศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนของพวกมันแน่นอนว่าเมื่อถึงปลายปีพวกมันก็ต้องมาตรวจดูต้นกล้าที่ศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนเพาะเลี้ยงขึ้นในปีนี้หากมีนักศึกษาใหม่ที่ฉายประกายโดดเด่นเต็มไปด้วยศักยภาพอันล้ำเลิศเด็กผู้นั้นจะกลายเป็นจุดสำคัญในการลงทุนของพวกมันหรือบางทีพวกมันอาจเซ็นสัญญากับเด็กผู้นั้นทันทีเพื่อดึงดูดอัจฉริยะรุ่นหลังเข้าร่วมกับค่ายสำนักของพวกมันดูเหมือนว่าจะเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีที่มีสหภาพนักศึกษาแห่งที่สามเข้าร่วมการแข่งขันจุดประกายความสนใจของผู้คนขึ้นมารายการอาคันตุกะผู้มีเกียรตินับว่าหรูหราไม่น้อยค่ายสำนักหลายแห่งถึงกับส่งชนชั้นผู้อาวุโสเข้าร่วมพันธมิตรร้อยดาบสังหารส่งรองประมุขพรรคหลงเหวินหุนสำนักหมัดปีศาจส่งผู้อาวุโสผู้มีอำนาจไปหมูเซินทั้งท่านทั้งสองนี้เป็นยอดฝีมือนามกระเดื่องในทุ่งร้างใหญ่มานานหลายสิบปีเข็นฆ่าอารวาสไปทั่วสี่ทิศแปดทางสร้างทะเลเลือดภูเขาซากศพนับไม่ถ้วนทั้งคู่มีพลังฝึกปือด่านจินตันเมื่อรวมกับสงปายหลี่ผู้อำนวยการวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงและเสี่ยเยียนเยี่ยหัวหน้าภาควิชาวรยุทธ์ในที่นี้ก็ชุมนุมไว้ด้วยยอดคนด่านจิตตันสี่ท่านและยอดฝีมือด่านจูจีอีกหลายสิบคนรับชมการแข่งขันผ่านการถ่ายทอดสดด้วยความสนอกสนใจ สิบโมงห้าสิบห้านาทีเหลืออีกเพียงห้านาทีการแข่งขันภายในระหว่างน้องใหม่ชิงถ้วยเหลยทิงจะเปิดฉากขึ้น